ชีวิตของต้นกับน้อย คู่ผัวเมียโรงงานธรรมดาธรรมดาอาจไม่ได้หรูหราเหมือนใคร แต่ทุกเช้าพวกเขาก็ตื่นไปทำงานพร้อมกัน กินข้าวกล่องง่ายๆที่น้อยทำให้ สามีภรรยาคู่นี้มีความสุขเล็กๆ ในบ้านเช่าชานเมือง ถึงจะไม่รวยแต่ก็มีรอยยิ้มทุกวัน แต่แล้ววันหนึ่ง ต้นก็เกิดความฝันอยากมีรถกระบะใหม่ เขาคิดว่าถ้ามีรถขับไปทำงานเอง ชีวิตก็คงสะดวกสบายขึ้น น้อยตอนแรกก็ลังเล รู้ดีว่าฐานะของพวกเขายังไม่มั่นคง แต่สุดท้ายก็ยอมตามใจสามี เพราะเชื่อว่าถ้าร่วมแรงร่วมใจกันก็ต้องผ่อนรถไหว วันที่ไปออกรถใหม่ ทั้งคู่ยิ้มกว้างด้วยความภาคภูมิใจ รถคันนั้นคือสัญลักษณ์ของความฝันที่จับต้องได้ แต่ความสุขกลับอยู่ได้ไม่นาน เพราะภาระก้อนใหญ่ตามมา รายจ่ายประจำเพิ่มขึ้น ทั้งค่าน้ำมัน ค่าใช้จ่ายในบ้าน และค่างวดรถที่กดดันทุกเดือน น้อยนั่งกดเครื่องคิดเลข น้ำตาคลอ เมื่อเห็นตัวเลขไม่พอจ่าย ขณะที่ต้นก็เอาแต่นั่งเงียบ ไม่รู้จะปลอบเมียอย่างไร ความกดดันของหัวหน้าครอบครัวทำให้เขาตัดสินใจจะไปหางานใหม่ที่ได้เงินมากกว่า หวังว่าจะพอเลี้ยงครอบครัวและผ่อนรถให้รอด แม้ในใจน้อยจะกังวล แต่ก็ยังยิ้มบางๆ บอกสามีว่าทำอะไรก็ทำเถอะจ้ะ ขอแค่เราได้อยู่ด้วยกันก็พอ หลังจากลาออกจากโรงงานเดิม ต้นก็ได้งานใหม่ในโรงงานใหญ่ เงินเดือนสูงกว่าเดิม เขายิ้มภูมิใจ คิดว่าตัดสินใจถูกแล้ว คราวนี้จะมีเงินพอใช้หนี้และพาครอบครัวไปข้างหน้าได้ ส่วนน้อยก็ยังคงทำงานโรงงานเก่าเหมือนเดิม รอสามีกลับบ้านด้วยรอยยิ้ม แม้ในใจลึกๆ จะเต็มไปด้วยความกังวลเรื่องรายจ่ายที่ท่วมท้น โรงงานใหม่เต็มไปด้วยผู้คนหลากหลาย ต้นเริ่มปรับตัวได้ง่าย บรรยากาศผ่อนคลายกว่าที่เก่า และที่นั่นเขาได้เจอแอน พนักงานสาวหน้าตาดี พูดจาฉะฉาน บุคลิกมั่นใจ การทำงานอยู่แผนกเดียวกันทำให้ทั้งคู่ได้คุยกันบ่อยขึ้น
พักกลางวันก็มักนั่งข้างๆกัน งานที่ทำก็ช่วยเหลือเกื้อกูล จนต้นเริ่มรู้สึกว่าแอนเข้าใจเขามากกว่าใครๆ เวลาบ่นเรื่องภาระหนี้หรือความเหนื่อยล้า เธอก็รับฟังอย่างใส่ใจ ในขณะที่น้อยยังคงส่งข้อความทุกวัน เลิกงานหรือยังจ๊ะ เดี๋ยวซื้อกับข้าวรอ แต่ต้นกลับตอบสั้นๆ เพียงคำว่ายังไม่ว่าง เพราะกำลังหัวเราะคุยอยู่กับแอน คืนแล้วคืนเล่า ต้นกลับบ้านช้าลง อ้างว่าโอทีหรืองานดึก ทั้งที่ความจริงนั่งกินข้าวกับเพื่อนใหม่ น้อยเริ่มรู้สึกผิดปกติ แต่ก็ยังบอกตัวเองให้เชื่อใจสามี
เวลาผ่านไป ความสัมพันธ์ของต้นกับแอนก็แน่นแฟ้นขึ้นทุกวัน กินข้าวกลางวันก็นั่งข้างกัน หลังเลิกงานก็มักจะยืนคุยจนคนอื่นกลับหมด แอนเล่าเรื่องแฟนของเธอให้ฟัง บอกว่าทะเลาะกันบ่อย ไม่ค่อยเข้าใจกัน ต้นฟังแล้วก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกเห็นใจ เราก็คล้ายกันนี่นา ชีวิตคู่มันไม่ได้ง่าย ความคิดนี้ค่อยๆก่อตัวเป็นความใกล้ชิดที่เกินเพื่อนร่วมงาน ขณะเดียวกัน ที่บ้านน้อยเริ่มรู้สึกได้ว่าสามีไม่เหมือนเดิม จากที่เคยกลับบ้านตรงเวลา กลับกลายเป็นดึกดื่นแทบทุกวัน อ้างว่ามีโอทีแต่เงินก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นอย่างที่พูดไว้ ฉากบีบหัวใจ น้อยนั่งรอที่โต๊ะอาหาร ข้าวที่ทำไว้เย็นชืดจนแข็ง แต่ต้นกลับเข้ามาด้วยกลิ่นน้ำหอมที่ไม่ใช่ของเมีย
คืนหนึ่ง หลังเลิกงาน ต้นอาสาไปส่งแอน ระหว่างทางคุยกันยาวนาน ความรู้สึกที่เก็บซ่อนไว้จึงหลุดออกมา ทั้งคู่เผลอใจเกินเลย ก้าวข้ามเส้นจากเพื่อนร่วมงานไปเป็นคนรักลับๆ โดยไม่รู้ว่ากำลังเดินเข้าสู่เส้นทางหายนะ ต้นใช้เวลาส่วนใหญ่กับแอนมากกว่าน้อย โกหกว่าไปทำงานเสาร์อาทิตย์ ทั้งที่จริงไปเที่ยวกับแอน ส่วนน้อยได้แต่ร้องไห้คนเดียว เพราะกลัวความจริงที่ไม่อยากเผชิญหน้า
แม้ต้นกับแอนจะพยายามคบหากันอย่างลับๆ แต่ในโรงงานก็เริ่มมีคนสังเกตได้ ทั้งการหายไปพร้อมกัน การคุยกันเกินกว่าคนทำงานปกติ เพื่อนบางคนถึงกับเตือนต้นตรงๆว่า ระวังหน่อยนะ คนเริ่มนินทากันแล้ว แต่ต้นกลับไม่สนใจ ยังหลงอยู่กับความสุขชั่วคราวที่ไม่ควรเกิดขึ้น ขณะเดียวกัน เก่งแฟนหนุ่มของแอนก็เริ่มสงสัย แอนกลับบ้านดึกเป็นประจำ พฤติกรรมก็เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด เก่งแอบเช็คโทรศัพท์ แอบตามดู จนในที่สุดก็เจอหลักฐานชัดเจน ว่าแฟนสาวแอบมีสัมพันธ์กับต้น ความโกรธแค้นสุมอก เขาตัดสินใจจะเปิดโปงให้สังคมรู้ คืนหนึ่ง เก่งบุกเข้าไปที่ห้องพัก ซึ่งต้นกับแอนนัดเจอกัน เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปทั้งคู่ไว้ และประกาศเสียงดังลั่น ว่าจะไม่ยอมปล่อยให้เรื่องนี้เงียบหาย ต้นตกใจตัวสั่น รู้ดีว่าความลับกำลังพังทลาย แต่ก็สายเกินไปแล้ว
วันรุ่งขึ้น คลิปฉาวถูกปล่อยลงโซเชียลอย่างรวดเร็ว คนในโรงงานและชุมชนต่างซุบซิบนินทา ครอบครัวของต้น รวมถึงน้อยภรรยาที่บ้าน ก็ได้รับรู้ความจริงอย่างเจ็บปวด น้อยนั่งร้องไห้ น้ำตาไหลพราก เมื่อเห็นคลิปที่ถูกส่งต่อกันในมือถือ ผลกรรมตามทันทันตา ต้นถูกหัวหน้างานตำหนิ ถูกเพื่อนร่วมงานดูถูก สุดท้ายต้องลาออกเพราะทนแรงกดดันไม่ไหว ส่วนแอนก็ไม่อาจยืนเคียงข้างได้ เพราะตัวเองก็ต้องเผชิญปัญหากับเก่งที่ตามกดดันหนัก เหลือเพียงต้นที่ยืนตัวคนเดียวท่ามกลางเสียงซุบซิบรอบด้าน
หลังจากชีวิตพังทลาย งานไม่มี เพื่อนไม่เหลือ ต้นขับรถกระบะคันเดิมกลับมาที่บ้านเช่า เขาก้าวลงมาด้วยสีหน้าสิ้นหวัง มองเห็นน้อยภรรยาที่เคยถูกทำร้ายหัวใจ นั่งรออยู่ในบ้าน ต้นคุกเข่าลง น้ำตาคลอ ฉันผิดไปแล้วน้อย ให้อภัยฉันได้ไหม เสียงสั่นสะท้อนความจริงใจที่อาจมาช้าเกินไป ถ้าเป็นคุณจะเลือกให้อภัยผู้ชายคนนี้อีกครั้ง หรือจะปล่อยให้เขาเจ็บปวดกับผลกรรมที่ทำไว้ ขอคนละหนึ่งคำตอบ ขอบคุณครับ